วันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 70 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว ในหัวข้อ การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต เริ่มต้นจากการรับรู้ ประสานกับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว คัมภีร์บทนี้มีข้อความเตือนสติ3ประการ ประการแรกคือ วาจาข้าเข้าใจง่าย ปฏิบัติก็ง่าย แต่ใครๆไม่เข้าใจและทำไม่ได้ หัวใจสำคัญของข้อความนี้ คือการรับรู้ประสานกับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว เตาที่ยิ่งใหญ่เรียบง่ายที่สุด ใช้อูเหวยมูลฐานและความสงบนิ่งเป็นพื้นฐาน และใช้การให้คุณประโยชน์แก่ผู้อื่นเป็นการปฏิบัติ เหตุผลเหล่านี้เพียงได้ฟังก็เข้าใจ เมื่อปฏิบัติก็ได้ผล หากผู้ที่ไม่มีวาสนาได้รับฟังเต่าและไม่ปฏิบัติตาม ถือเป็นเรื่องปกติ แต่คนมากมายที่มีวาสนาได้ศึกษาประยุกต์ใช้ เหตุใดจึงไม่เห็นผลเล่า เพราะการรับรู้และการปฏิบัติไม่ได้ประสานเป็นหนึ่งเดียว การรับรู้ประสานกับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียวที่คนทั่วไปเข้าใจคือ ต้องประสานทฤษฎีเข้ากับการปฏิบัติ ดังนั้น หลังจากรู้แล้วยังต้องปฏิบัติได้ทันที แต่นี่เป็นเพียงการเข้าใจอย่างผิวเผิน เพราะการปฏิบัติประเภทนี้ใช้สมองขับเคลื่อนเป็นหลัก และเป็นกระบวนการโน้มน้าวตนเอง ดังนั้นการรับรู้และการปฏิบัติเป็นหนังสองผืน ยังนับไม่ได้ว่าเป็นการรับรู้ที่ถูกต้อง แน่นอน กระบวนการจงใจกระทำยังมีความต้องการ เมื่อผ่านการสั่งสมเป็นเวลานาน จึงสามารถเคยชินจนเป็นธรรมชาติได้ การรับรู้และการปฏิบัติที่ประสานเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริง การรับรู้ที่ว่านี้คือการรู้ความจริงและรู้ผิดชอบชั่วดี กล่าวคือเป็นการรู้ตามสัญชาตญาณที่มนุษย์มีมาแต่กำเนิด ซึ่งเป็นการรู้ที่สมองยังไม่ทันจำแนก แต่ในจิตได้ตัดสินใจแล้ว ดังนั้นการรับรู้ประสานกับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียวคืออะไร คือการรักษาการรู้ผิดชอบชั่วดีไว้ การทำให้สัญชาตญาณเบ่งบาน เหล่านี้คือการรับรู้ประสานกับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว ในเวลานี้การรับรู้และการปฏิบัติจะไม่แยกขาดจากกัน แต่เป็นกายทิพย์เดียวกัน การรู้ผิดชอบชั่วดีที่ว่านี้คือ นายของการปฏิบัติ ส่วนการปฏิบัติคือบ่าวของการรับรู้ การรับรู้ประสานกับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียวในเวลานี้จะเป็นธรรมชาติโดยไม่มีข้อสงสัยและไม่ต้องควบคุมดูแล ระดับพลังงานของการรับรู้ประสานกับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียวนี้สูงที่สุด เพราะพลังงานออกมาจากแหล่งกำเนิดโดยตรง โดยไม่สิ้นเปลืองไป ดังนั้นผู้ที่อยู่ในสภาวะเช่นนี้จะมีแรงโน้มน้าวเข้มแข็งที่สุด และพลังก็มากที่สุดด้วย เขาเปรียบเสมือนน้ำวนที่หมุนไม่หยุด พลังงานรอบข้างค่อยๆได้รับผลกระทบจากเขา และถูกจังหวะของเขานำพา ก่อเกิดเป็นสนามแม่เหล็กที่ใหญ่ยิ่งขึ้น และส่งผลกระทบต่อผู้คนมากยิ่งขึ้น นี่จึงเป็นความหมายแฝงท้ายสุดของ การรับรู้ประสานกับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว ดังนั้น เหตุใดที่คำพูดของท่านเหลาจือที่เข้าใจง่ายและปฏิบัติง่าย แต่คนทั่วล่ากลับไม่เข้าใจและทำไม่ได้เล่า เพราะแม้เราจะยอมรับ แต่ก็ถือมันเป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น มิใช่ความศรัทธา จะนำออกมาใช้สักหน่อยเฉพาะเวลาที่ต้องการเท่านั้น ยังไม่ได้แปรเปลี่ยนเป็นการรู้ผิดชอบชั่วดี ดังนั้นจึงยังไม่สามารถทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ และยืนหยัดเป็นเวลานาน เช่นนี้จะทำอย่างไร ขอเพียงเพิ่มพูนการศึกษา จดจำให้ขึ้นใจ เปลี่ยนการยอมรับและเข้าใจที่เคยมี และพิสูจน์ยืนยันท่ามกลางการดำเนินชีวิตอย่างต่อเนื่อง กระบวนการนี้เปรียบเสมือนการกวาดพื้น ซึ่งมีประสิทธิผล ในการชำระล้างขยะหลังกำเนิดทิ้งไป เพื่อให้การรู้ผิดชอบชั่วดีก่อนกำเนิดปรากฏขึ้น ในประเด็นนี้ต้องใช้ทักษะซื่อๆโง่ๆเท่านั้น จะใช้ความเฉลียวฉลาดมิได้ แต่เมื่อใช้ทักษะซื่อๆโง่ๆได้ถึงระดับที่เหมาะสมแล้ว ผลลัพธ์ที่ตามมาจะมีประสิทธิภาพที่สุด เพราะกมลสันดานปรากฏ ไม่ต้องพยายามขบคิดอย่างหนักก็สามารถจัดการทุกสิ่งด้วยโอเหวยได้ นั่นจึงเป็นสภาวะสูงสุดของการรับรู้ประสานกับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว ฟ้าคนรวมเป็นหนึ่ง และเต่าธรรมชาติ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 เผยแพร่วันที่ 2120